โอ้โห ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี นะครับผมวันนี้ พามาตกปลากันอีกเหมือนเดิมครับ ช่างเล็กก็ ตกอยู่ฝั่งโน้นอันนี้ปลาเข้ามาจากมาปลามาจากไหน
แค่วันนั้นน่ะที่นั่งนั่น
มันแพะน้ำรอกโอเคมาตกปลา
ที่นั่งวันนั้นตรงนั้น
<laughs> เมื่อกี้ก็วัดไปสองสามตัวแล้วนะครับปลามาแต่ก็เช้าแล้วมั้ง
เช้าเนี่ย
เออ
เช้าไม่กิน
อ๋อตอนเช้าไม่กิน
อืมเราเพิ่งกินเนี่ยตอนเย็นเนี่ย
ปองก็เพิ่งลงไปได้ไม้เดียวนะครับผมยังไม่มีตัวไม่มีแต้มได้มาเล็ก เป็นปลาอะไร อ๋อ ช่างเล็กซื้อตะกอตะขายมาโยนนะครับได้เป็นปลาตะเพียน
ปลากระเทียม
นะครับผมเดี๋ยวคอยมาลุ้นมา ตามดูผลงานกันนะครับว่าวันนี้จะมานไม่มานนะครับ
สึก
ฮะ
ไม่ถึงถึงแล้วมั้ง
วัดเลย
สิบไม้
เออ
ปากหัวกวางปะเนี่ย
กุ้ง อ๋อหนองกวางนี่นี่
อืม
เออแยกหนองกวางเข้าไปในโน่น
แยกหนองกวางนี่น่ะ
ลาไปบ้านแพะปุ่นบ้านปลา
อ๋อ
เข้าไปอีกสามสิบโลอะไร
จากแยกหนองกวางเข้าไปแฮม
เออ
เออแยกเร็วกว่าไป
อืม
ช่างเล็กลง ตีตะกร้อ
เหมือนเนาะ
ตะกร้อตะขาย
รถเครื่องมา
อย่างมา
แม่มันก็ไกลเหมือนกันนะ
เอา ตะบองเออไก่อยู่ครับไก่
ผมเลือกเบ็ดกระป๋องมั้ง
เบ็ดกระป๋อง มันติดมันก็ไม่พาไปหรอกเล็ก ปลาไซโลนจะได้ง่ายๆเลยไม่ฟุกได้ทุกวันหรอก กี้ตอดของสันจิกๆแล้วมันก็หายไปเลยอะเอาตอดอยู่ ตะกร้อตะไคร้มากี่ลูกเล็ก
สอง
กี่เซนบ้างอะ
สี่สิ
อยู่บ้านแต่หมูนี่แต่น้อง
ฮะ
อยู่นี่แหละบ้านนี่แหละ
อยู่ใกล้นี่จ้ะ
บ้านนี่ละน้อง
อืม
เข้าไปบ้านห้าโล
ค่อยมีเวลา
อืม
ไม่ไปไกล
ว่างก็มากันแป๊บสักชั่วโมง
อืม
ไม่เจอมีไงมันเงียบกิ๊บเลยจื้อ
อ่ะของพร้อมจะไป
ทุนหายไปแล้วนุ่น จื้อ
ถือนะ
หัวน้องน้อยมันมาขอ
มากอ่ะอย่างเอาไปเรื่องบ่
รถเปิ่นตั้งท่านเจ้ารถค่ะรถน้อยๆนั่นเอง
รถน้อย
อืมรถวาง
หูเลยเหรอ เงียบแต่น้องนั่งพุ่นจะได้ได้ป่าตัวเดียวเหมือนกัน
ได้ไปตัวเดียวเลย
อืมได้กุ้งตัวนึงกินนี่แหละ
กินไอ้ เหยื่อลำ
อืมกินเยอะลำวัดเต็มข้อเลยอ่ะ
ตัวใหญ่ดีวะ
ใหญ่อยู่ กล้ามกล้ามขึ้นขีดตะไคร่
โอ้น่ะป้าก็เข้าดีอะเลย
อืม
<laughs> ทกไก่ก็เข้าไม่เห็นได้นะ
ข้าวเยี่ยอย่างขนมปัง
ขนมปังโอ้ยโอ้ยไฟแรงไปเลยนะ
ปล่อยให้มันห้องแม่มันมาก่อน
อืม
สามตัวละเขาได้
โอ้นั่งเป็นนี่เป็นเช้าแล้วกะ
พร้อมกันว่า <laughs> ของช่างเล็กมีอาการสองอันเลย
เฮ้ย
ว้าว พลาดหนึ่ง
ทุ่นนี้ถ้ามันแค่นี้ก็วัดเลยเลย
อืม
ใส่เยอะกุ้งสองคอครับ
ไม่ได้ละ ไป
อืม
สอง วัดสั้นๆ
ลองกุ้งดูสิ กินไม่กิน
เบ็ดกี่ดวงของพี่ปอง
สอง สองตัว
เหมือนกับข้าวอ่ะ
เป็นจะได้
โอ้กับข้าวนี่ อืมไอ้เจ้าน้อยมันน้อย
โอ้ของช่างเล็กมาแล้วตะเพียน
อืม
พันกันอีลุมปุ่มปั๊มหมด
งานเข้าเลยนะ
งานเข้า <laughs>
ตกปลา
เพียนนะลองแอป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 น่าน้อยนี่เรื่องจ้าเลยเนาะ
ตัวใหญ่ตัวนี้
เรื่องจ้าเลย รุ่นใดวันนั้นแหละ ใส่สวยเนาะเล็กเนาะ
แรงด้วยแต่เพนเอง
เออแรงไง ตะปองเปลี่ยนเป็นเหยื่อกุ้ง
ก็นั่งอยู่นู่นอ่ะเขาว่าเขาจะรับ
ดึงไปทีนึงเงียบไปอีกละ
วัน
เหมือนมีอาการแล้ววะ ยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลง โอ้ยยังไม่ได้หวดแต่เขาสักทีเลยวันนี้ <laughs> เปลี่ยนเหยื่อไปสองสามอย่างแล้ว ทั้งลำขนมปังมากุ้งแล้ว
รอก่อนมันไม่ก้าวลงเลย
โอ้
เดี๋ยวมัน
ปลากินแล้วครับของช่างเล็กเริ่มมีอาการแล้ว ของฉันโอ้ยทำไมไม่โดนนั่นเล็กโคตรสวยอะ
ของฉันไม่ใช่
จัก เอ็นทำไมกันนะ เอาเก็บ ย้อนลงไปเริ่มมีอาการอีกแล้วครับ เปลี่ยนมาใช้ขนมปังป้าให้ไว้อีกแล้ว ตอนนี้ เอายังเล็ก โอ้ยคืออะไร ขนมปังจะทำงานตอนไหน
ตัว แม่ก็อยู่นี่แม่ก็ให้น้องน้อยนั่งเล่น
กุ้งก็ไม่กิน ถอนแล้ววัดวัดแล้วถอนปลาทำไมไม่เข้าแล้ววะวันนี้เนี่ย
ของพี่ชาย
มันกินลีลาวะวันนี้ เอาละครับตอนนี้ก็อยู่คนเดียวแล้วเด้อเขากลับกันหมดแล้ว ปลาก็ยังไม่ได้ตะเขาสักตัวเลย จะเปลี่ยนลงเป็นเหยื่อกุ้งหมดละ ค่ำละปลานิลเข้าแน่นอน มันตอกนะครับข้างซ้ายนี่ ตอนนี้เล่นคนเดียวสองคันเลยนะครับ ฝั่งนี้จะใช้ลำ อีกฝั่งโน้นใช้ กุ้งฝอยไว้ครับ พร้อมกัน พร้อมกันครับผม เอาไหนก่อน ฝั่งกุ้งก็พาเดิน โอ้ไม่ติดครับ ฝั่งกุ้งไม่ติดอ่ะโอ้ยปลาอะไรกิน เหยื่อลำมีอาการอีกแล้ว เหยื่อลำมีอาการอีกแล้ว อืมโดนแล้วครับโอ้โห ตายตัวแรกมาจนหกโมง ครับผมนี่ ปลาตะเพียนครับผม โอ้ตามตั้งนาน โอเค เก็บครับ ตอนนี้ก็มืดค่ำย่ำลงไปทุกทีแล้วนะครับผม โอ้โดนครับโอ้โห โหกินแบบไหนวะนี่เบามาก <laughs> ได้ กินติดตอนไหนก็ไม่รู้ ยกมาก็จะเก็บเบ็ด ติดซะงั้น ตัวที่สองมาตอนมืดครับ เพียนสีขาว วัดไม่โดนนะครับขวามือ เหยื่อกุ้ง เหยื่อกุ้งวัดไม่โดน ใส่อีกทีนึงก็ ไม่ได้ไม่โดนก็กลับบ้านแล้วครับงวดนี้ จะมืด ช่างเล็กก็ ใส่เบ็ดกระป๋องไว้ให้นะครับ เบ็ดกระป๋องตะข่าย เก็บเบ็ดกระป๋องนะครับผม มีปลาอะไรติดมามั่ง ไม่มีดิ้นสู้เลย กิ่งไม้ โอ้ โยนไปติดกิ่งไม้ข้างล่าง เออ เบ็ดกระป๋องก็โยนไปติดกิ่งไม้ไว้นะครับ <laughs> ว่าเดี๋ยวดึงมามันแปลกๆนะครับผมก็สรุปว่า วันนี้ตะปองก็ได้สองแต้มนะครับ ก็ เดี๋ยวเอาไปผสมกับช่างเล็กนะครับช่างเล็กก็ได้กุ้งไปตัวนึง ปลาอีกห้าหกตัว เดี๋ยวไปลาบรวมกันนะครับวันนี้ ก็หากินก็หากินด้วยกันนะครับ พี่กันน้องกันโอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกลับบ้านก่อนนะครับ สวัสดีครับผม กลับบ้านก่อนแล้วครับ เก็บของก่อน มืดแล้วเด้อ